รูเบน ดิอาสจัดเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดทริปเปิลแชมป์ครับฤดูกาลนี้เขาลงสนามทุกรายการ สี่สิบสาม นัด แมตช์ชิงดำทั้งกับแมนยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานก็ออกสตาร์ตตัวจริงยืนเต็มเกมครบ เก้าสิบ นาที ที่สำคัญนี่คือปราการหลัง ผู้มีค่าเฉลี่ยถ้วยแชมป์สูงมากๆ เพราะนับตั้งแต่ย้ายมาสวมยูนิฟอร์มเรือใบเมื่อปี สองพันยี่สิบ สถิติบอกชัดว่าดิอาสจะคว้าแชมป์ทุกๆ ยี่สิบสอง นัดที่เขาลงเล่นให้ทีมนักเตะวัย ยี่สิบหก คนหนึ่งประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็นับว่าสุดยอดและตัวดิอาสก็กลายเป็นกองหลังระดับท็อปคนหนึ่งของยุคไปแล้ว เอาล่ะจาก trophy ความสำเร็จตัดสลับไปไทม์ไลน์หลังคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกตลอด สี่ วัน สี่ คืนระหว่างที่ซิตี้ฉลองทริปเปิลแชมป์กันแบบหลุดโลก อีกฝั่งมุมดิอาสก็มีภาพเท่ๆ โมเมนต์ cool ๆออกมามากมายครับ จะช็อตเซลฟี่กับเหรียญแชมป์สามรายการ ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพกระทั่ง ยู ซี แอล ที่คล้องเต็มคอเป็นอีกคนที่เสื้อหายตลอดขบวนแห่แชมป์ยังไม่นับตอนชูถ้วยกับแฟนบอลบนรถบัสเปิดประทุนที่มองมุมไหนพี่แกก็เท่จัดๆอย่างไรก็ตามเห็นมาดเข้มๆหน้าหล่อๆแบบนี้อีกมุมอีกด้านรูเบน ดิอาสกลับก่อวีรกรรมเด็ดชนิดหมอนี่จะกลายเป็นตำนานในหมู่เพื่อนนักเตะยันลูกบวชแน่ๆเรื่องดังกล่าวถูกแฉโดยผู้รักษาประตูเอเดอร์ซอนที่เล่าไปหัวเราะไปครับว่าฤดูกาลนี้เราเหนื่อยกันมามากแต่ก็ถือเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมทริปเปิลแชมป์มีเพียงแมนยูไนเต็ดเท่านั้นที่ทำได้แน่นอนเมื่อถึงเวลาของเราเราต้องมีความสุขและปลดปล่อยอารมณ์ออกมาให้หมดคนที่ดื่มอยู่แล้วก็จะดื่มตามปกติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดนี่ดื่มกันแบบสุดๆไปเลยแต่บางคนก็ขอหยุดตั้งแต่วันจันทร์นะมีเพียงนาธานาเก้คนเดียวที่ไม่ดื่มทว่าอีกกลุ่มคือข้อยกเว้นอย่างรูเบน ดิอาสก็เป็นหนึ่งในนั้นปัญหาคือดิอาสไม่ถูกกับแอลกอฮอล์เท่าไหร่เขาแทบไม่เคยแตะมันด้วยซ้ำแต่รอบนี้ดิอาสจัดไปสองช็อตผลคือเขาเมาอ้วกออกมาหมดเรื่องบังเอิญคือดิอาสดันไปอ้วกใส่กระเป๋าของแม่แจ็คกิลิชใช่ครับคุณฟังไม่ผิดดิอาสอ้วกใส่กระเป๋าแม่กิลิชประเด็นคือพี่แกอ้วกใส่กระเป๋าใครไม่อ้วกไปอ้วกใส่กระเป๋าแม่ขุนแผนแมนเชสเตอร์ซะงั้นนึกภาพแจ็คกิลิชที่จัดหนักสี่วันสี่คืนกินเป็นลิตรลิตรกินยันหว่างไม่มีแผ่วไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพมายังดิอาสที่หมดแก้วไปแค่สองช็อตพี่แกก็อ้วกแตกอ้วกแตนนี่โลกโคตรไม่ยุติธรรมเลย อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนฟังที่เอเดอร์ซอนพูดถึงดิอาสว่าปกติเพื่อนร่วมทีมคนนี้แทบไม่แตะแอลกอฮอล์อยู่แล้วดิอาสก็เหมือนนักฟุตบอลสาย healthy ที่ดูแลตัวเองดีสุดๆแต่อย่างว่าทริปเปิลแชมป์ทั้งทียังไงก็ต้องมีปาร์ตี้กันหน่อยปัญหาคือคนไม่กินเหล้าเบียร์อย่างดิอาสจู่ๆมาโดนของแรงสักช็อตสองช็อตนี่ก็ไม่แปลกที่ร่างกายจะรับไม่ไหวแล้วพุ่งออกมาหมดไส้หมดพุงแบบนั้นเอาล่ะจากมหากรรมเผาเพื่อนออกสื่อครั้งใหญ่ของเอเดอร์ซอนถึงวันนี้รูเบน ดิอาสก็ยังไม่ออกมาตอบโต้หรือแก้ข่าวที่เขาอ้วกใส่กระเป๋าแม่กิลิชเลยครับกลับกันวีรกรรมของหมอนี่กลายเป็นเรื่องปั่นเรื่องโจ๊กในโซเชียลไปแล้วบางบอกแค่สองช็อตดิอาสถึงกับไปเลยหรอบางคนให้กำลังใจดิอาสว่าเมาและอ้วกไม่ใช่เรื่องน่าอายซะหน่อย อีกคนคอมเมนต์กรีลิชกับดิอาสนี่คนละขั้วกันเลย ไอคนคอแข็งก็แข็งเกิน อีกคนคออ่อนก็อ่อนอ่อน เมนนี้บอกเมาและอ้วกอ่ะเข้าใจได้นะ แต่อ้วกใส่กระเป๋าแม่กรีลิชนี่โดนแจ็คมันแซวไปอีกนานแน่ๆ คิดสภาพในโซเชียลยังขนาดนี้ ในแคมป์แมนซิตี้วันไหนมีปาร์ตี้ฉลองแชมป์กันอีก ไอหนุ่มโปรตุเกสจะโดนเพื่อนล้อเละเทะขนาดไหนเนี่ย